วิธีเปลี่ยนชื่อใน Line เข้าไปที่ Line เลย ขั้นตอนที่หนึ่งเข้าไปที่ Line เสร็จ เข้าไปที่โปรไฟล์ ตรงนี้ กดไปเลย เสร็จแล้วเข้าไปที่ฟันเฟือง เห็นไหมตรงนี้ เสร็จแล้วไปเข้าเข้าไปที่ชื่อ กดไปที่ชื่อเลย เสร็จแล้ว เข้าไปที่กากบาทตรงนี้ นี่นี่ เสร็จปุ๊บให้เราตั้งชื่อได้เลยสมมติว่าชื่อ อ่าคุณลำไย อ่าพอเราตั้งเสร็จแล้วให้เรากดบันทึก แค่นี้ก็เรียบร้อย